เจ้าโม่เจียงปายิ้มไม่ออก ไม่รู้ว่านายหวังโยนี่แค่อยากไปผจญภัยกับพวกเขาเท่านั้นจริงๆ หรือมีวัตถุประสงค์อื่น เขาพยายามเกลี้ยกล่อมให้หวังโยล้มเลิกความคิดน่าขันนี้ โดยพูดเสียงขรึมว่า คุณรู้ไหมว่าพวกผมผ่านอะไรมาบ้าง ก็แค่เฉียดตาย หวังโยแสดงสีหน้าประหนึ่งว่ากะแล้วว่าคุณต้องพูดอย่างนี้ พูดว่า สถานที่ที่ผมไปก็อันตรายมากเหมือนกัน อีกอย่างผมเข้าร่วมกับกลุ่มดองกี้เฟรนหลายครั้ง ทุกครั้งก่อนเดินทางสิ่งแรกที่พวกเราต้องทำก็คือ เขียนพินัยกรรมและเซ็นสัญญาไม่เรียกร้องความรับผิดชอบ คราวนี้จะทำแบบเดียวกันก็ได้ ถ้าเกิดผมเป็นอะไรไปในภายหลัง รับรองว่าจะไม่ก่อปัญหาใดๆให้พวกคุณ ทำไมถึงมองผมแบบนั้น เพราะคุณบ้าน้อยกว่าผมหรือไง คุณจูโม่จิงปา คุณเองก็ตามหามา2 ปีแล้วไม่ใช่หรือ เฉียดเป็นเฉียดตายมาก็คงไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งสินะ ทำไมคุณจึงยังไม่เลิกตามหาอีกล่ะ จ้องดูจูโม่จิงปาที่ใบกินพูดไม่ออกหวังโยหัวเราะพูดว่า ถูกแล้วข้างนอกมีคนไม่เข้าใจพวกเราอยู่เยอะ คิดว่าพวกเราเป็นคนบ้า มีเงินเป็นฟ่อนไม่เอาไปใช้กับการเสพสุข แต่เที่ยวไปท้าทายสิ่งที่เรียกว่าขีดจำกัดของชีวิต ซ้ำยังมีบางคนบอกว่าพวกเราใช้เงินหาเรื่องตาย ความจริงนั่นเป็นเพราะพวกเขาเข้าไม่ถึงวิถีชีวิตของพวกเรา ทุกวันพวกเขาต้องหาเช้ากินค่ำยุ่งแต่กับเรื่องปากเรื่องท้อง ไม่มีเวลาขบคิดเรื่องคุณค่าของชีวิต แต่พวกเราไม่เหมือนกับพวกเขา พวกเรากระโดดออกมาจากวงล้อของการตรากตรำหาเลี้ยงชีพแล้ว เรามีกำลังวังชาและเวลา และมีคุณสมบัติเพียงพอสำหรับขบคิดทบทวนปัญหาของชีวิต อะไรคือสิ่งที่ต้องการตามหาในชีวิตนี้ ผมคิดว่าสำหรับปัญหาข้อนี้คุณใช้เวลาขบคิดมากกว่าผมอีกจริงไหม พูดตามตรงสิ่งที่ผมแสวงหาไม่ใช่ความตื่นเต้นเท่านั้น การผจญภัยนั้นไม่ถ้วนทำให้ผมได้แง่คิด ทำให้ผมมีความกระจ่างต่อปรัชญาของชีวิตมากขึ้น ผมนำข้อคิดที่ได้ย้อนกลับมาใช้กับการบริหารธุรกิจ ธุรกิจของผมวันนี้กำลังพัฒนารุ่งเรืองขึ้นจากแต่ก่อนอย่างก้าวกระโดด คุณเห็นไหม ผมบอกแต่แรกแล้วว่าพวกเราเป็นคนประเภทเดียวกัน คุณมีทิศทางการตามหาของคุณ ผมก็มีเป้าหมายของผม ผมไม่ได้ใช้ชีวิตสุรุ่ยสุร่าย เพียงแต่ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ เมื่อผมอยากทำก็ไปทำ ไม่ไปคิดเรื่องผลการความล้มเหลว ผมไม่สนใจเรื่องได้หรือเสีย ขอให้ผมได้ทำ ผมไม่เสียใจในภายหลัง นี่ก็คือปรัชญาชีวิตของผม ผมคิดว่าคุณจมูเชียงปาเองก็คงเป็นอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหม เจ้ามู่เฉียงปาต้องยอมรับว่าหลายๆอย่างที่หวังโย่พูดในตัวของเขาก็มี แต่ว่าสำหรับเรื่องวิหารพาปลาหวังโย่ออกจะดื้อรั้นเกินเหตุ เขาไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำก็จะเข้าร่วมทีมผจญภัยทีมนี้ให้ได้ เขาเห็นการผจญภัยเป็นกิจกรรมหาความสนุกของชีวิตอย่างหนึ่งไปแล้ว ชีวิตของเขาตื่นเต้นไปกับการผจญภัย การผจญภัยเพื่อผจญภัยล้วนๆเจ้าเมื่อเฉิงปาคิดว่าตนเองยังไม่เป็นถึงขนาดนั้น แต่ว่าการกระทำของตนเมื่อก่อนรู้สึกว่าไม่ต่างจากที่หวังโยพูดสักเท่าไหร่ สิ่งเดียวที่ไม่เหมือนกันก็แค่ไม่ได้เขียนพินัยกรรม เจ้าเมื่อเฉิงปาส่ายหน้า ถ้าผมยืนกรานว่าไม่ล่ะ หวังโยมองไปยังกระจกทองเหลืองในมือของเจ้าเมื่อสิงปา ถ้าอย่างนั้นผมก็ยืนกรานว่าไม่เหมือนกัน เจ้าเมื่อสิงปายกกระจกขึ้นมาแกว่งไปมาถามว่า นี่น่ะหรือ หวังโยเพลอเยอยิ้มเล็กน้อยที่มุมปากทันทีนั้นเขาสืบเท้าเข้ามาด้วยท่าก้าวคันธนูฟ้าใสด้วยสันมือมีด สุดท้ายหยุดค้างอยู่ที่คอหอยของเจ้ามู่สิงปา เสร็จแล้วเขาก็เก็บมือจัดเสื้อผ้าแล้วพูดยิ้มยิ้ม อย่าดูถูกผมนะ ผมเคยเรียนคาราเต้มาก่อน เจ้ามู่สิงปานึกในใจว่าเชื่องช้ามาก ถ้าไม่เห็นว่าคุณจะหยุดมือป่านนี้ ตัวของคุณปลิวออกไป10 เมตรแล้ว คำตอบที่เจ้ามู่สิงปาให้กับหวังโย่คือ เหยียดมือออกไปยกตัวเขาลอยขึ้น หวังโย่รู้สึกตาลายวูบหนึ่ง สองขาของตนก็ลอยขึ้นจากพื้นเจ้ามู่สิงปาวางหวังโย่ลงปล่อยมือและพูดว่า คำว่าไม่ของคุณไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ หวังโย่จัดคอเสื้อตอบ ผมรู้พวกคุณมีฝีมือมาก ผมรู้ตั้งแต่ตอนอยู่ที่วิหารใต้ดินแล้ว แต่นั่นไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกอะไร ถ้าคุณคิดจะใช้กำลังชิงมันไป ผมจะแจ้งความทันที ยกเว้นว่าคุณจะฆ่าผมซะ พูดจบเขาก็ทิ้งตัวนั่งลงบนโซฟาด้วยท่าทางเหมือนกับเชิญลงมือได้ตามสบาย คุณทบทวนดูให้ดีๆ เจ้าเมื่อจิงปานึกไม่ถึงว่าหวังโยจะขู่ตนเช่นนี้ถึงกับปวดหัววูบ เขาพูดว่า คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเราทำอะไรอยู่ คำตอบของหวังโยทำให้เจ้าโมชิงปาต้องสะดุ้ง ผมรู้ เขาพูดช้าๆชัดๆทีละคำ ตำนานเล่าว่าบริสุทธิ์ยิ่งกว่าสวนอีเดน สูงส่งยิ่งกว่าแดนสุขาวดี เหล่าสาวกทั้งหลายทุ่มชีวีแสวงหา แผ่นดินบริสุทธิ์ผืนสุดท้ายในโลกมนุษย์ซัมบาลา เจ้ามู่จิงปานิ่งอึ้งในบัดดล หวังโย่รู้ได้ยังไง เขาถามว่า คุณยังรู้อีกแค่ไหน หวังโย่ชี้ไปที่กระจกทองเหลืองตอบว่า ผมบอกแล้วว่าผมศึกษามันมาเยอะมาก ก่อนอื่นผมรู้ว่านี่เป็นสมบัติของทิเบต ลวดลายและภาพด้านหลังมีเอกลักษณ์ของทิเบต ส่วนคุณจมูจิงปา คุณก็เป็นชาวทิเบต ธุรกิจศูนย์ฝึกสุนัขของคุณเริ่มต้นจากการเลี้ยงทิเบตันมาสตีฟ จากตรงนี้ผมได้ศึกษาและสืบค้น คุณเคยออกเดินทางตัวคนเดียว7 ครั้งเข้าสู่พื้นที่อันตรายที่ปลอดผู้คน สถานที่ต่างๆก็เพื่อตามหาสุนัขพันธุ์ดีระดับโลก ตอนแรกผมก็คิดเหมือนกันว่าคราวนี้เป็นการตามหาสุนัขพิเศษเหมือนครั้งก่อนๆแต่เมื่อเร็วๆนี้เองจึงรู้ว่าพวกคุณไม่ได้แค่ตามหาสุนัขเท่านั้น สิ่งที่พวกคุณตามหาคือสิ่งที่ลี้ลับที่สุด ศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์ที่สุดในประวัติศาสตร์ทิเบตซัมบาลา จมูกจังป่าแทบจะหิ้วคอหวังโยขึ้นมาอีกครั้งเลยทีเดียว แต่ก็อดกลั้นเอาไว้ได้ในที่สุดข่มเสียงพูด คุณรู้มาจากไหน หวังโยตอบเหมือนยิ้มเหมือนไม่ยิ้ม เรื่องนี้ผมมีช่องทางของผมเอง ผมคิดมาตลอดว่ากระจกบานนี้มันไปจากทิเบตจนมาถึงมายาอันไกลโพ้นขนาดนั้นได้ยังไง และมันจะเป็นเบาะแสสำคัญชิ้นหนึ่งในการตามหาของพวกคุณหรือเปล่านะ วันนี้ตัวคนเองได้ให้คำตอบนี้กับผมแล้วเป็นอย่างดี พูดพลางหวังโยไม่มองจูโมชิงปาพูดพึมพำกับตนเอง ในชีวิตของผมเคยไปมาแล้วหลายที่เคยปีนภูเขาหิมะข้ามทุ่งหญ้ากว้างใหญ่แต่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในตำนานนั้นหน้าตาเป็นยังไงผมยังไม่เคยเห็นผมเคยไปพระราชวังโปตาลาความรู้สึกที่ได้ก็คือความตื่นตาตื่นใจ ต่อมาคือนครแห่งมายาทำให้ผมได้เห็นที่สุดแห่งความมหัศจรรย์ของสิ่งปลูกสร้างโดยมนุษย์ แต่เมื่อดูจากการแสดงออกของพวกคุณแล้วทุกสิ่งเหล่านั้นเหมือนจะไร้ค่าซัมบาลาคือการดำรงอยู่ที่เกินจินตนาการสำหรับผม ในเมื่อผมรู้แล้วว่าซัมบาลามีอยู่จริงผมก็ต้องไปเห็นด้วยตาของตัวเองไม่ปล่อยให้ชีวิตมีเรื่องต้องเสียดาย นี่เป็นหลักประจำใจของผม จะเมื่อจึงป่านึกไม่ถือว่าหวังโยจะอาศัยช่องทางอื่นหรือว่าสถานที่ที่พวกเขาต้องการไปอาจเป็นซัมบาลาในตำนานได้ด้วยเขายืนกรานว่า คุณลืมเรื่องนี้ที่เจอกับตัวเองในวิหารใต้ดินมายาแล้วหรือ เหตุการณ์คราวนั้นไม่ได้ให้บทเรียนอะไรกับคุณเลยหรือแล้วร่างกายของคุณยังจะ โปรดอย่าลืมว่าผมเคยติดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มืดสนิทตัวคนเดียวนานกว่า 48 ชั่วโมง ถ้าเป็นคนอื่นใครก็ตามถ้าเผชิญกับเหตุการณ์แบบนั้นสภาพจิตใจประสาทต้องเกือบพังทลายไปแล้ว ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดเพื่อตัวของคุณเอง อย่าเพิ่งด่วนสรุปขนาดนั้นคุณจะมั่วสิงปาผมไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นผมแค่อยากเห็นเท่านั้นเอง อีกอย่างผมรู้มาว่าบริษัทของคุณล้มละลายแล้วถ้าคุณจะตามหาต่อไปคุณต้องมีเงินทุนสนับสนุน ผมสามารถสนองคุณได้ จึงเมื่อสิงปาปฏิเสธเสียงแข็ง ไม่คุณยังไม่เข้าใจคุณไม่รู้เลยสักนิดสิ่งที่พวกเราเผชิญอยู่คืออะไรคุณนึกว่านี่เป็นการท่องเที่ยวการผจญภัยทั่วๆไปอย่างนั้นหรือ ผมบอกคุณได้เพียงว่าการเดินทางของพวกเราไม่เหมือนกับทุกครั้งที่คุณเข้าร่วมกับกลุ่มดองกี้เฟรน ไม่ว่าจะเป็นยังไงผมไม่มีวันรับปากคุณเด็ดขาดจมูสิงป่าสืบตัวเข้ามาใกล้หวังโยประจันหน้ากับเขา ถ้าอยากตายหาตึกสูง60ชั้นแล้วก็โดดลงมาง่ายกว่ากันเยอะ วังโยหัวเราะอย่างไม่ใส่ใจ ขณะกำลังจะพูดต่อโทรศัพท์มือถือของจูโมชิงปาก็ดังขึ้นจูโมชิงปากดรับสายได้ยินเสียงของทางหมิ่นพูดว่า พวกเย้ยหยางกลับมาจากรัสเซียแล้วสถานการณ์ไม่สู้ดีนะคุณจะกลับเมื่อไหร่ จูโมชิงปาชำเลืองมองหวังโยแวบหนึ่งตอบว่า ทางผมก็เหมือนกันอ่ะผมจะกลับทันทีน่าจะมีเที่ยวบินไปถึงแล้วค่อยคุยกัน ทั้งหมิ่นกำชับ ดูแลสุขภาพด้วยนะ จูโมชิงปาวางสายมองดูหวังโยแวบหนึ่งนักธุรกิจผู้ช่ำชองคนนี้ สองตาจ้องมองกระจกทองเหลืองในมือจูโมชิงปาตาไม่กระพริบ แววตานั่นคล้ายกำลังจะบอกว่าคิดเอาไปหรือถ้าอย่างนั้นจงเอาฉันไปด้วย จูโมชิงปารู้ว่าเจรจาต่อไปก็ไม่เกิดผล ไม่รู้ว่าหวังโยได้ข้อมูลมาจากไหนตอนนี้อุดทางหนีทีไล่ของเขาจนตันไปหมด จึงเตรียมกลับไปหารือกับทุกคนก่อน เขาบันทึกภาพกระจกทองเหลืองทุกมุมด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือหวังโยก็ไม่ห้ามเพียงแต่ไม่ยอมให้เขานำกระจกทองเหลืองนั่นกลับไปด้วยเท่านั้น ก่อนจากกันจมูชิงป่าทิ้งคำพูดเชิงธุรกิจคำหนึ่งว่า ให้เวลาผม3 วันผมต้องปรึกษากับคนอื่นๆก่อน เดินถึงหน้าประตูก็พูดอีกครั้ง คุณทำแบบนี้คือการเล่นกับไฟนะ วังโยยิ้มยิ้ม ผมชอบเล่นกับไฟมาตั้งแต่เด็ก เขารู้ตัวว่าในการเจรจารอบนี้ตนเป็นฝ่ายได้เปรียบอย่างเต็มประตู ภายในโรงพยาบาลเย่วหยางพูดอย่างหัวเสีย ไอ้หมอนั่นมันร้ายจริงๆทั้งๆที่ตกลงกันแล้วอยู่ๆก็เพิ่มราคาซ้ำยังเพิ่มจากเดิมตั้ง 30% นี่มันแกล้งกันชัดๆโชคดีที่เรายังไม่ได้จ่ายเงินมัดจำล่วงหน้า เรื่องเกี่ยวกับแผนที่จมูชิงปาทราบจากศาสตราจารย์ฝั่งสิ้นแล้วตั้งแต่ถอดรหัสบนกล่องบุหรี่ได้พวกศาสตราจารย์ก็ใช้ช่องทางต่างๆสืบค้นเรื่องแผนปฏิบัติการเข้าสู่ทิเบตของกองทัพเยอรมัน ศาสตราจารย์ฝั่งสิ้นตั้งใจใช้เส้นสายหวังจะซื้อตัวพวกเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลหอเก็บข้อมูลให้ช่วยค้นดูข้อมูลเกี่ยวกับฐานทัพทั้ง3แห่งนั้น แต่ปรากฏว่าภายหลังติดต่อกับเจ้าหน้าที่ดูแลข้อมูลชาวรัสเซียคนหนึ่งอยู่หลายวัน อีกฝ่ายตอบกลับมาว่าข้อมูลเหล่านั้นบางส่วนถูกปลดล็อกแล้วขณะนี้เปิดเผยแก่ผู้เชี่ยวชาญของประเทศรัสเซีย หากราคาเข้าท่าเขาสามารถนำข้อมูลสำเนาออกมาได้พวกศาสตราจารย์ดีใจมากเดิมทีตกลงราคากันเรียบร้อยแต่เมื่อพวกเยี่ยวหยางไปถึงรัสเซียกลับเปลี่ยนท่าทีโกงราคากระทันหันถึงขั้นเกินกว่าขอบเขตที่พวกเขารับได้ วีซ่าท่องเที่ยวของเยี่ยวหยางป่าสังหมดอายุจำต้องกลับมามือเปล่า ฟังคำอดครวญของเยี่ยวหยางจบจุมชิปาถาม ศาสตราจารย์รู้เรื่องหรือยังเยี่ยวหยางรู้แล้วครับแต่เขาบอกให้พวกเราลองฟังความเห็นของคุณ จูมือสิงป่า ความเห็นของผมคือไม่ต้องไปสนมัน ถ้าเขาโทรมาอีกให้ทำทีท่าว่าพวกเราไม่ต้องการแผนที่ฉบับนั้นแล้ว ขอบคุณความปรารถนาดีของเขา ถ้าเขาไม่ยอมก็ให้ลดราคาลงครึ่งหนึ่ง และหากยังไม่ยอมอีกก็ให้ลดราคาลงอีกจนกว่าจะยอม เย่อย่างร้อง ไม่มั้งลดราคาลงครึ่งหนึ่งแล้วมันจะยอมให้หรือ จูมือสิงป่าตบไหล่เย่อย่างอย่างมั่นใจ ทำตามนี้ก็แล้วกัน ไปพักผ่อนเถอะ นี่จะสว่างอยู่ละ พักจนถึงเที่ยงจึงติดต่อไปหาศาสตราจารย์เล่าเรื่องกระจกทองเหลืองให้ฟังรอบหนึ่ง ศาสตราจารย์มองดูภาพถ่ายจากกล้องมือถือขมวดคิ้ว ถึงจะยังไม่กล้ายืนยันว่าเป็นปราสาทใต้ลำแสงหรือเปล่า แต่รับรองว่าต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากแน่นอน ความเป็นทิเบตในตัวของมันก็คือหลักฐาน เพียงแต่ลวดลายเครื่องหมายด้านหลังนี่คล้ายๆกับปนๆกันระหว่างอักษรทิเบตกับอักษรทิเบตโบราณ แต่พวกเราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนจริงๆ อาจต้องขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ หวังโยเขาไม่ยอมปล่อยเลยจริงๆหรือ ใช่ครับ เขายืนกรานให้พวกเราพาเขาไปด้วย จึงจะยอมมอบกระจกทองเหลืองให้ ข้อมูลเกี่ยวกับหวังโยฉันจะส่งให้เดี๋ยวนี้ หวังโยเกิดปี 1962 เป็นชาวเมืองเหมยโจวมณฑลกวางตุ้ง เรียนจบคณะสังคมศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยฟู่ตัน ก่อนอายุ 25 ปีเคยประกอบอาชีพหลายอย่าง ส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารระดับกลางของธุรกิจขนาดใหญ่ ปี 87 ร่วมหุ้นก่อตั้งเจียนสิง Property มีตำแหน่งเป็นประธานบริหารสูงสุด และประธานกรรมการ ปี 89 เปลี่ยนชื่อเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเซินเจิ้นว่านสิง Property จดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์ในปีถัดมา ปี 97 ซื้อกิจการ ควบรวมบริษัทอสังหาริมทรัพย์หลายเจ้า เช่น ตงหวาน เฉินสิง ซางหลง กลายเป็นเจ้าตลาดธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของเซินเจิ้น ตั้งแต่ปี 98 เป็นต้นมาเขาพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ทำให้ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของกิจการที่พิชิตเอเวอเรสต์คนแรก ทริปถัดๆมาก็เป็นที่จับตามองของผู้คน แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็เคยปีนยอดเขาที่มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติหลายลูกมาแล้ว มีชื่อเสียงในวงการนักปีนเขาในระดับหนึ่ง ดูจากประวัติเขากำลังวังชาส่วนใหญ่ของเขาอยู่กับการธุรกิจและกีฬาปีนเขา ไม่น่ามีลับลมคมในหรือเจตนาแอบแฝงต่อวิหารพาปาลา เขาก็คือเจ้าของกิจการทั่วๆไปที่รักการผจญภัยคนหนึ่งเท่านั้น ตอนนี้คุณคิดยังไง จูมู่ชิงป่าค่อนข้างตึงมือ เขาเอากระจกทองเหลืองกลับเข้ามาถึงประเทศ ก็นำไปขึ้นทะเบียนเป็นมรดกประจำตระกูล กฎหมายคุ้มครองกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินประชาชนสมัยนี้บัญญัติเอาไว้ละเอียดมาก ของสิ่งนั้นตามกฎหมายแล้วถือเป็นของของเขา ต่อให้รัฐบาลต้องการใช้ ก็ต้องได้รับอนุญาตของจากเขาก่อน อีกอย่างฟังจากคำพูดของเขาดูออกได้ไม่ยากว่า เขายืนยันกระต่ายขาเดียวว่าต้องการไปกับพวกเราให้ได้ ทั้งมินถาม ทำไมไม่ให้เขาไปด้วยล่ะ เยาหยางตาลุกวาว นั่นสิเขายังรับปากจะสนับสนุนเงินทุนของพวกเราด้วยนี่ จมูกสิงปาขมวดคิ้วมองทั้งสองคนแวบหนึ่ง ไม่ได้ เขาไม่เคยผ่านการเรียนการฝึกที่ถูกต้อง ให้เขาไปก็เท่ากับให้ไปตาย พวกเราจะทำอย่างนั้นได้ยังไง เย้าหยางคิดต่อไป ก็จับเขามาฝึกซะสิในพวกเราเองก็ ศาสตราจารย์ฟังสิ้นกระแอมทีหนึ่ง เย้าหยางรีบหุบปาก ศาสตราจารย์ฟังสิ้นพูดว่า เอาอย่างนี้เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นธุระของพวกเราเอง คุณไม่ต้องไปกังวล จมูกจิงปามองดูคนรอบตัวอย่างสงสัย ดูจากท่าทางมีพิรุธของหมินหมินและเย่าหยาง พวกเขาคล้ายกับมีบางอย่างปิดบังตน ขณะนี้ป่าสังเปรยขึ้นด้วยเสียงเย็นชา ถ้าไม่รอดจริงๆ ก็เก็บทิ้งซะ ไม่ได้จมูกจิงป่ารีบห้ามความคิดวู่วามที่เป็นอันตรายของป่าสังทันที ถึงแม้ว่าในป่าอเมริกากับอารามลอยฟ้า พวกเราจะใช้อาวุธต่อสู้กับศัตรู แต่นั่นเป็นการป้องกันตัวที่สุดวิสัย พวกเราไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายซะหน่อย จะทำเรื่องผิดกฎหมายได้ยังไง เราไม่ได้กำลังทำสงครามนะป่าซัง คุณจะคิดอ่านเหมือนกำลังทำสงครามไม่ได้นะ ป่าซังทำท่าแบมือ หมายความว่าถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้จมูกสิงป่า ตอนนี้เรื่องที่น่าห่วงที่สุดไม่ใช่เรื่องกระจกทองเหลือง แต่เป็นเรื่องที่ข่าวนั้นรั่วออกไปจากไหน แม้แต่คนอย่างหวังโย่ยังรู้เลย ว่าพวกเรากำลังตามหาพาปาล่า ปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เรื่องยุ่งยากของพวกเราจะต้องเยอะขึ้นทุกวันแน่ เยี่ยวหยาง คุณชายเสียงป้า คุณคิดว่าไอ้คนรัสเซียนั่นมันโกงราคาหน้าตาเฉย เพราะรู้ว่าเราจะใช้เบาะแสนั่นตามหาพาปาล่าหรือเปล่า ทั้งมินร้อง คงไม่ลือไปไกลขนาดนั้นมั้งจมูกสิงป่าสายหน้า เป็นเพราะรู้ข่าวนี้หรือเปล่า รอโทรศัพท์มาก็รู้เอง วันรุ่งขึ้นทางฝั่งรัสเซียส่งข่าวมา ถามพวกเขาว่าเตรียมการไปถึงไหนแล้ว เยลหยางทำตามที่จุโมชิงปาสั่ง ปฏิเสธอีกฝ่ายอย่างสุภาพ ปาสั่งช่วยเป็นล่ามให้ บอกเป็นในว่าพวกเขาไม่ต้องการแผนที่ฉบับนั้นแล้ว ปรากฏว่าอีกฝ่ายได้ยินดังนั้นก็ร้อนใจ ตำหนิพวกเขาว่าทำตัวกลับกรอกอย่างนี้ได้ยังไง เยลหยางตอบกลับอย่างสุภาพ ว่าพวกคุณทำตัวกลับกรอกก่อน ฝ่ายเราก็แค่ทำบ้างเท่านั้น อีกฝ่ายถามต่อไปว่าพวกเขาจะยอมตกลงที่ราคาเท่าไหร่ เยลหยางถือโอกาสกดราคา หลังจากจบการเจรจาตกลงกันได้ที่ 60% ของราคาที่เดิม ป้าสังวางหูแล้ว เยลหยางถามอย่างตื่นเต้นยินดี คุณชายเฉียงปาคุณนี่ยอดไปเลย คุณรู้ได้ยังไงว่าเขาจะยอมปล่อยของด้วยราคาต่ำ จมูกเสียงป่า ลองใช้สมองของคุณดูสิทหารสายสืบยังจำตอนที่เราเจอกันครั้งแรกได้ไหมตอนที่อยู่บนรถไฟคุณใช้ความคิดวิเคราะห์ที่ละเอียดรอบคอบกับความช่างสังเกตระดับเกินคนจับตัวหัวขโมยคนนั้นได้ยังไงความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายๆครั้งแรกที่พวกคุณไปรัสเซียค่อนข้างรีบร้อน ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ดูแลแฟ้มข้อมูลคนนั้นยังสงสัยเจตนารมณ์ของพวกคุณ พวกเขายังไม่ได้มีสำเนาอยู่ในมือเลย จนกระทั่งได้เจอพวกคุณได้เห็นเงินทุนจึงแน่ใจว่าพวกคุณต้องการจริงๆแล้วเพิ่งจะเริ่มคิดหาทางเอาสำเนาออกมา แต่ว่าถึงแม้เอกสารพวกนั้นจะถูกปลดล็อกแล้วส่วนหนึ่งแต่การจะทำสำเนาแล้วนำออกมาภายนอกก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นพวกเขาหันมาโกงราคาพวกคุณการทำเช่นนี้มีจุดประสงค์สองอย่างประการแรกถ่วงเวลาการส่งมอบของ ขณะที่พวกคุณกำลังไตร่ตรองเรื่องราคาทำให้พวกเขามีเวลามากพอสำหรับการเตรียมของ ประการที่สองอย่างดูความสำคัญของเอกสารฉบับนี้ถ้าพวกคุณสนใจมากเขายังสามารถปรับขึ้นราคาได้อีกตามต้องการ แต่ในวันนี้เมื่อพวกเขาโทรศัพท์มาหมายความว่าพวกเขาได้ของมาอยู่กับมือแล้วตอนนี้เมื่อคุณแสดงท่าทีไม่สนใจนั่นทำให้พวกเขาต้องร้อนใจ ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณไม่เอาสำหรับพวกเขาแล้วเอกสารพวกนี้ก็เป็นแค่เศษกระดาษไม่มีค่าแม้แต่สลึงเดียว ดังนั้นไม่ว่าพวกเราจะให้ราคาเท่าไหร่ขอให้มีมูลค่ามากกว่าเศษกระดาษเขาก็พอใจแล้ว เย่อย่างร้องอ๋อที่แท้ก็เป็นอย่างนี้ผมนึกไม่ถึงว่าจะลึกซึ้งถึงขนาดนี้นะ จมูกสิงป่า มองอะไรอย่ามองแค่ผิวเผินต้องมองให้เห็นข้างในของสิ่งของนั้นรู้ไหม เย่อย่างเปรยว่าดูท่าพวกเราต้องไปใหม่อีกรอบจมูกสิงป่าแย้งไม่คราวนี้คุณไม่ต้องไปผมไปกับปาซังเอง เขาขยับเส้นสายรู้สึกว่าทั่วทั้งตัวเปลี่ยนไปด้วยกำลังวังชายิ่งกว่าตอนไหนๆ ผมหายดีแล้วผมจะเป็นคนไปเอาแผนที่ฉบับนั้นกับเอกสารอื่นๆกลับมาเอง เยี่ยวหยาง แล้วให้ผมทำอะไรอ่ะจมูกสิงปาหมุนตัวมาตอบ ผมจะไปทำเรื่องการเดินทางส่วนคุณหาทางเอาหวังโย่ให้อยู่ เยี่ยวหยางสะดุ้งเอายังไงล่ะครับหวังโย่เป็นผู้ชายนะผู้ชายเชียงปา ทั้งมินเห็นความตั้งใจของจมูกสิงปาแล้วรู้ว่าห้ามไม่อยู่พูดเสียงเบาๆงั้นฉันกับเยี่ยวหยางกลับไปรอพวกคุณที่ลาซาก่อนคุณระวังตัวด้วยนะปลอดภัยไว้ก่อน จมูกสิงปา ผมไปแค่ไม่กี่วันก็กลับดูแลตัวเองดีๆอย่าเที่ยวไปไหนมาไหนรู้ไหม ฤดูหนาวของรัสเซียหนาวเป็นพิเศษแต่ป่าต้นเบิร์ชขาวที่เรียงกันอย่างเป็นระเบียบด้านนอกสนามบินนานาชาติเซเลเมียเชียโวนั้นให้ความรู้สึกไม่ย่นย่อท้ออย่างหนึ่งแก่เจ้ามัวสิงป่า ขณะเดินอยู่บนถนนบาวมานสกายาจุโมชิงป่ารู้สึกเหมือนกลับไปสู่ภูเขาหิมะอีกครั้ง ถึงแม้ว่าจะไม่ไอมานานแล้วแต่เมื่อสูดอากาศอันหนาวเหน็บก็จะรู้สึกแปลกๆในปอดอยู่ดี เหมือนกับว่าในปอดมีบางอย่างขาดหาย แต่การหายใจก็ยังเป็นปกติจุโมชิงป่าอดนึกไม่ได้ว่าหรือว่าพิษกูตูกำลังกำเริบด้วยวิธีบางอย่างที่พวกเราไม่รู้จัก คำนวณดูชีวิตของตนยังมีเหลืออยู่อีกแค่ไม่ถึง10 เดือน เขากับบาซังพักอยู่ในโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่ง นัดพบกับอีกฝ่ายตอนช่วงบ่ายของวันที่2เนื่องจากพวกเขาไม่คุ้นเคยกับสถานที่ จึงเป็นฝ่ายกำหนดสถานที่นัดพบโดยมีเงื่อนไขตามที่อีกฝ่ายต้องการ นั่นคือต้องเป็นดาดฟ้าของตึกสูงเพราะจะถูกสะกดรอยตามยากและจะวางกำลังซุ่มไว้ยาก ถึงแม้จะโมสิงป่าจะรู้สึกขำที่อีกฝ่ายอ่อนไหวเกินเหตุแต่ก็ทำตามแต่โดยดีป่าสั่งเล่าให้ฟังว่า คนผู้นั้นชื่อภูลีทอฟเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลหอเก็บข้อมูลประวัติศาสตร์การทหารของประเทศรัสเซียเป็นคนติดพนันม้าเมื่อก่อนเคยถูกฟ้องเรื่องเสียม้าแล้วขายเอกสารลับทางราชการแต่เนื่องจากไม่มีหลักฐานคดีถูกตัดสินว่าเป็นเรื่องใส่ร้ายป้ายสี เขายังคงทำงานในตำแหน่งผู้ดูแลหอเก็บข้อมูลประวัติศาสตร์ทางการทหารต่อไปตามเดิม ตลอดทางไม่รู้ทำไมจมูกสิงป่านึกถึงคำเตือนของนีจิ้นหนานขึ้นมาอีกครั้ง เขาค่อนข้างจับตามองการเคลื่อนไหวของป่าสัง แต่ป่าสังก็เป็นปกติทุกอย่างดูไม่ออกว่ามีพิรุธตรงไหน ส่วนในใจของจมูกสิงป่าก็มีเพียงเสียงหนึ่งเตือนตนเองว่าป่าสังก็แค่ไม่ชอบพูดมากเท่านั้นตนไม่ควรสงสัยคนอื่นอย่างไร้เหตุผล หลังจากการเดินหาอยู่พักใหญ่พวกเขาก็เลือกตึก20ชั้นแห่งหนึ่ง ตึกหลังนี้ตั้งอยู่บนถนนย่านธุรกิจที่คึกคักเส้นหนึ่งใกล้ๆกับจัตุรัสแดงรูปทรงเหมือนกับหนังสือที่กางออก ดาดฟ้าเปิดเรียบโล่งเหตุที่เลือกที่นี่เพราะเป็นอยู่ในย่านพาณิชย์ ภายในอาคารและลิฟต์มีผู้คนไปมาขวักไขว่การขึ้นชั้นดาดฟ้าไม่เป็นที่ผิดสังเกต ชั้นล่างเป็นบรรดาร้านค้าเล็กๆชั้น5ขึ้นไปเป็นสำนักงานเช่านอกหน้าต่างเป็นตู้เครื่องปรับอากาศแขวนอยู่อย่างเป็นระเบียบ มองจากด้านล่างขึ้นไปกึ่งกลางของหน้าหนังสือเป็นบันไดหนีไฟสีเขียว สุโมสิงป่ากับป่าสั่งขึ้นมาถึงดาดฟ้าอย่างง่ายดายสี่มุมของดาดฟ้าปลูกบอลลูนขนาดใหญ่สี่ลูกแขวนแผ่นป้ายโฆษณายาวเหยียดทั้งสองคนเดินวนรอบๆดาดฟ้ารอบหนึ่ง สิ่งปลูกสร้างรอบข้างมีแต่ที่สูงเท่ากันหรือเตี้ยกว่าไม่มีใครสามารถสอดมองลงมาจากมุมสูงกว่าได้ ระเบียงเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตามแนวยาวเป็นทิศตะวันออกกับตะวันตก ด้านหน้าฝั่งตะวันออกเป็นถนนใหญ่กว้าง ด้านหลังฝั่งตะวันตกเป็นบ้านพักอาศัย ส่วนทิศเหนือกับทิศใต้เป็นอาคารสูงลักษณะเดียวกันสองหลัง ระยะห่างประมาณ 20 กว่าเมตร ตรงกลางที่กั้นอยู่เป็นร้านค้าพาณิชย์ ซึ่งสูงเพียงชั้นเดียวทั้งหมด บันไดหนีไฟอยู่ทางทิศใต้จมูชิงป่ามองไปยังตึกสูงที่อยู่ไกลทางฝั่งทิศใต้ รู้สึกพอใจกับสถานที่นัดพบที่นี่มาก ระยะการมองเห็นไกล อากาศสดชื่น เขาชะโงกมองลงไปเห็นเครื่องปรับอากาศนอกอาคาร แขวนเรียงกันเต็ม อยู่ๆเกิดความรู้สึกพลุ่งพล่านอยากกระโดดลงไป เขารู้ว่าตนมีวิธีลงไปถึงชั้นล่างอย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องใช้ลิฟต์ถึง5วิธีขึ้นไป แต่ว่าความรู้สึกพลุ่งพล่านเช่นนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร จมูจิงป่าไม่เข้าใจ ขณะนี้เองในใจของเขาพลันผุดความรู้สึกเหมือนกับถูกคนจ้องมอง แต่บนตึกสูงแห่งนี้นอกจากตัวเขากับป่าสัง ก็ไม่มีบุคคลที่สามอีก เขาก็คุมสติมองดูป่าสังด้วยหางตา เห็นว่าป่าสังกำลังชะโงกมองลงไปด้านล่างทางฝั่งตะวันออก ไม่มีพิรุธใดๆ ความรู้สึกเหมือนถูกจับตามองนั้นพลันหายไป เขานึกในใจว่าหรือจะคิดไปเอง ทั้งคู่สำรวจพื้นที่รอบๆเสร็จตัดสินใจเลือกที่นี่เป็นจุดแรกของนัดหมาย สถานที่กับภูลิทอฟเสร็จแล้วทั้งคู่ก็ไปยังถนนคาลินีอีกครั้ง เพื่อเลือกซื้อของใช้ทั่วไป ป่าสั่งซื้อมีดพกเลียนแบบทหารรัสเซียให้จมูชิงป่าและตนเองคนละเล่ม บอกว่าเผื่อเอาไว้ ทีแรกจมูชิงป่าตั้งใจจะบอกป่าสั่งว่าของแบบนี้เอากลับเข้าประเทศไม่ได้ซื้อไปก็ไม่มีประโยชน์ แต่เมื่อเห็นสีหน้าของป่าสั่งก็ต้องตามใจ เขารู้สึกได้ว่าในใจของป่าสั่งทุกที่คือสนามรบ สงครามเกิดขึ้นได้ทุกเวลา กลับจากถนนคาลีนีทั้งคู่ได้เปลี่ยนชุดเป็นเสื้อโค้ทสีดำคาดเอวแบบทหารรัสเซีย ใบหน้าที่เย็นเยียบกับแววตาที่หมิ่นแคลนยมทูตนั้นทำให้ผู้ที่เดินผ่านไปมาต้องเหลียวมอง ระหว่างทางกลับที่พักพวกเขายังเห็นกลุ่มวัยรุ่นล้อมอยู่รอบๆเสาไฟต้นหนึ่ง วัยรุ่นคนหนึ่งสองมือเกาะยึดต้นเสาเอาไว้แน่นลำตัวเหยียดตรงขนานกับพื้นลอยอยู่กลางอากาศเหมือนพื้นธง คนอื่นๆมองดูกันอยู่รอบๆผู้คนที่เดินผ่านไปมา ต่างล้วนสวมเสื้อกันหนาวที่หนาเตอะแต่วัยรุ่นกลุ่มนั้นสวมเพียงชุดกีฬาบางๆ อายุประมาณ 17-18 ปีเจาะหูเจาะจมูกเส้นผมเป็นสีต่างๆนี่คืออะไรอ่ะการแสดงข้างถนนงั้นหรือ ป้าซังอดถามขึ้นไม่ได้จมูกเฉิงปาตอบไม่ใช่อาจจะเป็นกีฬาในกระแสสักอย่าง ในหมู่วัยรุ่นสมัยนี้ได้ยินว่ากำลังฮิตกีฬาปากัวจากฝรั่งเศส นี่คงเป็นการฝึกการทรงตัวอย่างหนึ่งกระมังคล้ายๆกับการฝึกพื้นฐานของพวกเราไม่ใช่หรือจมูกเฉิงปาเหลือบมองดูคนที่เหยียดตัวอยู่กลางอากาศแวบหนึ่งอย่างไม่ตั้งใจ แต่เพราะว่าเด็กคนนั้นกำลังมองตนอยู่เช่นกันเมื่อเห็นว่าตนมองก็รีบหลบสายตา วัยรุ่นอีกคนหนึ่งวิ่งสองก้าวกระโดดไต่ประตูเหล็กม้วนที่ปิดอยู่ข้างทางตามด้วยลังกาหลังกลับมาลงมายืนกับพื้นอย่างมั่นคง วัยรุ่นสองสามคนที่อยู่ข้างๆยิ้มให้กำลังใจ คล้ายจริงๆด้วย ปาสังพูดหันกลับไปมองดูประตูเหล็กม้วนบานนั้น ประมาณว่าตนก็น่าจะสามารถไต่5ก้าวข้ามชั้น2กระโดดขึ้นไปถึงชั้น3ไหว กลับถึงห้องพักทั้งคู่ปรึกษากันแล้วตกลงว่าเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝัน เมื่อได้ข้อมูลแล้วจะนำมาสแกนเข้าคอมพิวเตอร์ ส่งเป็นอีเมลถึงศาสตราจารย์ ส่วนสำเนากระดาษก็จะทำลายทิ้ง เสร็จแล้วจึงโทรศัพท์หาศาสตราจารย์ทราบว่าพวกหมินหมินมาถึงลาซาแล้ว และไมราทราบเรื่องกระจกทองเหลือง ก็กำลังมุ่งหน้ามาถึงลาซาด้วยเช่นกัน แต่ศาสนสถานของพวกเขาไม่มีรถเรือ เกรงว่าต้องช้ากว่านี้จึงจะมาถึง จมูจึงป่าเล่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงในรัสเซียให้ศาสตราจารย์ฟังสิ้นฟังครู่หนึ่ง จึงพูดคุยกับหมินหมินต่างฝ่ายต่างแสดงความคิดเห็นกันเสร็จแล้วจึงเข้านอน จนถึงกลางดึกพลิกตัวบนเตียงฝันว่าบาซางถือมีดฟันตนอย่างโหดเหี้ยมจมูจิงปาสะดุ้งตื่นลุกขึ้นนั่งไม่เห็นปาซางอยู่ในห้องนอน เขาก็ตกใจอีกครั้งจมูจิงปาพลิกตัวลงจากเตียงพบว่าเสื้อกางเกงของปาสังไม่อยู่ กำลังนึกสงสัยพลันเห็นที่ระเบียงมีเงาของคนคนหนึ่งยืนอยู่ ซึ่งก็คือปาสังนั่นเองจมูจิงปาสวมเสื้อเสร็จแล้วก็เดินมาที่ระเบียง เห็นว่าปาสังกำลังแหงนหน้ามองพระจันทร์ ตัวของเขาเหมือนกับรูปปั้นที่ถูกปั้นขึ้นด้วยแสงจันทร์ ภายในแววตาหยิ่งทะนงและเย็นชานั้น มีความรู้สึกหนึ่งที่คุ้นเคย ในช่วงพริบตานั้น คล้ายกับเงาร่างของเจ้าหมาป่าเฒ่าปรากฏขึ้นอีก ความทรงจำของเจ้ามัวสิงป่าถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง